ทุกคนมาแลกกันเลยว่าวันนี้ว่าไปซื้อของทุกอย่าง1เหรียญ25สตางค์นะคะเขาปรับจาก1เหรียญเนี่ยเป็น1เหรียญ25สตางค์ประมาณ ทุกอย่าง45บาทนะคะมาแลกกันว่าที่อเมริกาได้ของอะไรบ้างแล้วก็ถ้าอย่าเทียบกับไทยนะคะเพราะว่ามันยังไงมันก็แพงกว่าแต่คือสำหรับที่อเมริกาคือถูกมากๆแล้วค่ะเดี๋ยวมาแลกกันว่าได้อะไรมั่ง แววจ่ายไป ประมาณ1,300นะคะเดี๋ยวแลกกันค่ะมันก็จะมีสินค้าบางตัวที่ราคา ไม่ใช่1เหรียญ25สตางค์นะคะเหมือนเนี่ยค่ะอันนี้5เหรียญ5เหรียญประมาณ150บาทนะ ถ้าเทียบที่นี่คือถูกค่ะ <laughs> ถ้าไปซื้อตามห้างเนี่ยแพงมาก แล้วก็อันนี้ค่ะ1เหรียญ25ทิชชู่นี้ ทิชชู่ใช้ในครัว5เหรียญนะคะพูดถึงอย่างถูกสำหรับอเมริกา5เหรียญ แล้วก็ต่อไปของเสียงทั้งหมดนี้เป็นของ1เหรียญ25สตางค์นะคะ นี่ ถูก นี่ค่ะผ้าสองอัน อ๋อสองพื้นนะ นี่ได้ แผ่นฟอยล์ทำอาหารค่ะ ได้ยาสีฟันมาด้วยค่ะยาสีฟันคอลเกต ไม้แขวนน้องเจคอบ7อันนะ7อัน45บาท แล้วก็ มียาถูพื้นค่ะ45บาทไม่แพงนะ <laughs> แต่ว่าแบรนด์นะคะแบรนด์ที่มีขายในร้านเนี่ย จะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าแบรนด์ที่เขาทำให้แบรนด์ที่ว่าเขาส่งร้านนี้โดยเฉพาะไม่เหมือนกับแบรนด์ที่เขาขายตามห้างทั่วไปนะคะก็อาจจะเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้แบบเกรดดีมากอะไรแบบนี้แต่ก็คุณภาพโอเค นี่ค่ะทำ ไวป์เช็ดทำความสะอาด ครีมอาบน้ำนะครั้งแรกที่ว่าซื้อครีมอาบน้ำเดี๋ยวลองเอามาใช้ดูว่าฟองดีไหมหอมนะว่าดมแล้วแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ coconut shea butter ว่าชอบมากเลยค่ะผิวนุ่มแล้วก็หอมเนียนด้วยจะลองดูเลย ซื้อมาให้สามีด้วยอันนึงเดี๋ยวลองดูก่อน ทำมวยผม ก็ นี่ค่ะ5อันถ้าไปซื้อที่ร้านทั่วไปนี่แพงมากเลย แล้วก็แบบได้ นี่มาค่ะ ขวดโหล อ๋อไอ้ปุกนี่มา2อัน หน่วยละ1เหรียญ25เหมือนกันค่ะเอามาใส่แป้งทำเค้กให้เจคอบ ซึ่งก็ได้สติกเกอร์มา ได้ที่อาบน้ำค่ะแล้วก็ มีที่คว่ำชาม <laughs> ที่คว่ำชามที่ว่าจะเอามาใส่พวกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะ รองเท้าใส่ในบ้าน อันนี้ราคา 1 เหรียญ 25 หมดเลยนะคะ ที่ว่าไม่แน่ราคา อันนี้จะเป็นคล้ายๆ ไว้ไอ้ดับกลิ่นนะคะ ใส่ไว้ในห้องน้ำนะ แผ่นทำความสะอาดแล้วก็ที่ล้างหน้าขวดนะคะ ก็สำหรับแววนะคะ ถูกมากๆ เลยนะคะ ถ้าซื้อที่อเมริกาคือของราคา 1 เหรียญ 25 สตางค์ เมื่อก่อนอะ 1 เหรียญเอง แต่ตอนนี้ของราคาขึ้น ก็ถือว่ายังโอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้แววก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้แววพาไปแลอะไร อยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย